อ่ะพระเรา ชีเราสามเณรเข้ามาในศาลาการประเรียนกัน ตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะที่หกเลยที่ห้าหรือที่หกที่หกวันจักรี วันจักรีได้มีท่านผู้ใจบุญได้มาไถ่ชีวิต โคตัวหนึ่ง จะได้ทำพิธีเช้านี้แหละ ญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันก็ขอเชิญนะ ก็ขอเชิญ วันนี้อากาศก็แจ่ม พายุฝนฟ้าก็เริ่มจะตกเริ่มมา ต้นไม้ก็เริ่มผลิสวยงาม ไอดินกลิ่นหญ้าก็ เริ่มหอม ไปที่ไหนก็เห็นความ สวยงามของต้นไม้ ญาติโยมเรา ทั้งพระเราชีเราก็ช่วยกัน เมื่อวานไปช่วยกันมัดเหล็กผูกเหล็ก ที่องค์หลวงปู่ใหญ่บ้านหนองกลอย วันนี้ก็จะได้เทฐานบน เทฐานบนเทลานเทฐานบนก็ว่าจะให้เสร็จก่อนเข้าพรรษา โดยอานุภาพแห่งบุญของทุกคน หล่อล้อมรวมกัน สร้างองค์หลวงปู่ใหญ่ขึ้นอีกองค์ องค์ที่สอง องค์อยู่ที่ปักธงชัยก็ เสร็จบริบูรณ์จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุวันที่สิบสามพฤษภาคมก็ขอเชิญพี่น้องเรามีโอกาสไปร่วมกัน วันวิสาขะ ส่วนที่ บ้านหนองกลอยก็คงจะเป็นก่อนเข้าพรรษา ถ้าเสร็จก่อน ถ้าเสร็จก็จะได้กำหนดวันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุหลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกคน ทั้งร่วมแรงร่วมกายร่วมใจช่วยกัน สร้างอานิสงส์บุญ เอาไว้ กับแผ่นดิน ส่วนการทำความเข้าใจการละกิเลสเราก็ต้องดำเนิน ภายในใจของเรา ให้ได้ตลอด พระเราชีเราก็ช่วยกันไม่ว่าที่ไหนเราก็ช่วยกัน สามเณรก็เหมือนกันอยู่ด้วยกันหลายองค์หลายรูป ได้ยินข่าวแล้วเห็นว่าทะเลาะกันร้องห่มร้องไห้ก็มี น่าละอายนะ สามเณรน้อย ตัวเล็กๆไปรังแกเพื่อน ไหนยืนขึ้นสิตัวเล็กคนไหนที่รังแกเพื่อน ยืนให้ดูหน้าหน่อยสิ อืม หันหน้าให้เพื่อนดูสิ ทีหลังอย่าทำ เรามาบวชมาฝึก ไม่ใช่ไปรังแกเพื่อนร้องห่มร้องไห้ หลังจากฉันข้าวเสร็จก็ไปขอโทษเพื่อนด้วยนะ จะไม่ทำอีก อ่านั่งลง ถ้าบอกไม่เชื่อฟังก็จะให้สึกออกไปเสีย เรามาฝึกเราแก้ไขเรา เราพยายามให้อภัยให้ อโหสิกรรมให้เจริญพรหมวิหารความเมตตามีความเมตตาต่อกัน ไม่ใช่ว่ามาทะเลาะเบาะแว้งกัน เจ้าคุณจะลงโทษยังไงก็ไม่รู้นะ ลูกชายท่านเจ้าคุณ เลี้ยงดีๆ อ่ะพากัน นั่นจะก่อนก็จะได้ทำพิธีไถ่ชีวิตโคกัน อ่ะพากันดูดีๆนะ พิจารณาปฏิสังขายโย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพิจารณากายแล้วก็พิจารณาใจของตัวเราว่าการเกิดของใจเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงอะไรคือสติปัญญาที่เราเอาไปพิจารณา แต่ละวันแต่ละเดือนผ่านไปเร็วไว ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เกิดมาเท่าไหร่ตายหมด ไม่ว่าตายช้าหรือตายเร็วเราอย่าไปมองข้ามเราจงพิจารณา สัจธรรมตรงนี้ตลอดเวลา ตั้งแต่หลวงพ่อเริ่ม อนุเคราะห์เรื่องโลงศพมาก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกศพ ที่ช่วยเหลือ เอาไปเอามาก็ตำบลสำราญตำบลบ้านคอตำบลนนท่อน ตำบลศิลา มารวมมา มาหมด ก็มาเท่าไหร่ก็ให้หมดและตายได้ครั้งเดียว นั่นแหละเราจงพยายามพากันพิจารณาแล้วก็ สร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีให้มีให้เกิดขึ้นขณะยังมีลมหายใจอยู่อย่าไปมองข้าม ในการทำบุญในการให้ทาน มีโอกาสเรารีบทำทำมากทำน้อยก็เป็นอานิสงส์ของเรา เห็นคนอื่นทำเราก็พลอยอนุโมทนาสาธุเราก็มีส่วนแห่งบุญนั้น ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา อย่าว่าไม่ทำการเวลาเปิดให้สถานที่เปิดให้ทำบุญให้กับตัวเรา ทำบุญให้กับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกัน วันนี้ก็ได้มีท่านผู้ใจบุญได้มาไถ่ชีวิตโค แม่นาง หนึ่งตัว หลังจาก พระชีเหล่า พิจารณาปฏิสังขายโยกับข้าวกับปลาเสร็จก็ค่อยทำพิธีกัน ดูดีๆนะสามเณร เกิดความอยากได้ใจเกิดความอยากห้ามเอาเด็ดขาดให้ผ่านเลยไป ผ่านเลยไปเรายังเสียดายอะไรอาวรณ์หรือไม่ เอาตัวอย่างท่านเจ้าสัวนั่งอยู่ข้างๆอยากก็ไม่เอาเอาไม่ได้สร้างตบะ กะประมาณในการขบฉันของตัวเรา ตั้งแต่ตัวน้อยๆอายุมากขึ้นก็จะเดินปัญญาได้เร็วๆไว ความอด อดความอยากกายของเราเกิดความหิว เราอดความอยาก สร้างตบะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆยิ่งฝึกใหม่ๆยิ่งบวชใหม่ๆฝึกใหม่ๆอายุน้อยๆจะเขี่ยวเข็นกับกิเลสเรื่องของความอยากนี่มากมายเพราะว่า กายก็ต้องการอาหารมาพัฒนามาหล่อเลี้ยงร่างกาย ในหลักธรรมท่านก็ให้ละความอยาก ท่านถึงบอกให้ฝึกตั้งแต่ตัวเล็กๆโตขึ้นไปก็จะได้กำจัดเรื่องความอยากได้เร็วได้ไว ฝึกแล้วก็ฝืน ฝืนที่ใจ ค่อยเอาด้วยสติเอาด้วยปัญญาเอาด้วยเหตุเอาด้วยผล ให้ใจของเราอยู่ในโอวาทของปัญญาของเรา ไม่ใช่ให้ใจส่งออกไปบงการอย่างเดียว การเกิดของใจเขาเกิดมาหลายภพหลายชาติเขาหลงมานาน จนมาสร้างภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้ามาปิดบังอำพรางตัวเอง นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละ ที่จะมาจำแนกแจกแจงว่ากายของเรามีอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไงทำไมท่านถึงบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ เป็นส่วนรูปเป็นส่วนนามจะดำเนินวิธีไหนถึงจะเข้าถึง นี่แหละท่านมาค้นพบวิธีแนวทางแผนที่ แล้วเราจะบริหารอยู่กับสมมติอย่างไรถึงมีความสุข คนเราไม่เข้าใจในชีวิตนี่ ทะเลาะกับตัวเองยังไม่พอยังไปทะเลาะกับคนโน่นคนนี้ จนบ้านเมืองป่วนไปหมด สนามรบอยู่ที่กายของเรา ลงไปดู สติปัญญาของเราแหลมคมเร็วไว เข้าไปตามทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริง ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรปล่อยควรวางประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล สนามรบอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ไม่ยอมเข้าไปดูเข้าไปวิเคราะห์พิจารณา มีตั้งแต่โทษคนโน้นโทษคนนี้ ไม่แก้ไขตัวเอง ในหลักธรรมท่านให้แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง อะไรผิดพลาดแก้ไขใหม่ แต่เรื่องการหายใจเข้าออกเรารู้ให้ต่อเนื่องแล้วหรือยัง จะก้าวจะเดินความรู้สึกรับรู้ใจของเรารับรู้สติปัญญา เป็นผู้บริหารพากายไปให้ใจรับรู้ จะเร็วจะไวก็เป็นเรื่องของปัญญา เราก็จะมองเห็นหนทางเดิน คนเราเกิดมาถ้าไม่เกิดถ้าไม่หลงไม่เกิด เกิดมาด้วยความหลง ทีนี้ยังหลงในส่วนลึกๆอีกหลงใน คุณงามความดีหลงในบุญอีกมันก็มีความสุขอยู่ในระดับของสมมุติ อยู่ในระดับของสวรรค์ ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ท่านไม่ให้หลงท่านให้สร้างคุณงามความดีไม่ให้หลงไม่ให้ยึด แล้วก็ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของว่างหมด เพราะว่าอนัตตาความว่างเปล่าไม่มีอะไร ใจไม่เกิดแต่ใจมีอยู่แต่การเกิดไม่มี คลายความ หลงดับความเกิดละกิเลส ให้หมดจด นั่นแหละเราก็จะอยู่กับบุญแสวงหาธรรมแต่ไม่รู้จักธรรมตัวธรรมดิ้นรนวิ่งหาธรรมอยู่มันจะไปเจอได้ยังไงตัวใจนั่นคือตัวธรรม ต้องเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจ ส่วนมากก็ หาเรื่องมาปิดกั้นตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่รู้ฐานการเกิดการก่อตัวอยู่ตรงไหน นอกจากบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ ความเสียสละเป็นเลิศ ได้บังไม่ได้บังเขาพยายามทำ อย่าไปปล่อยปละละเลยเสียดายเวลา สิ่งพวกนี้เราจะไปว่ากันไม่ได้เลย นอกจากบุคคลที่ มีศรัทธามีความเพียร แล้วก็ขยันหมั่นเพียรวิเคราะห์ ตามแนวทางของพระพุทธองค์ท่านถึงบอกให้เชื่อรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยหมดความสงสัยได้ด้วย นั่นแหละท่านถึงบอกให้เชื่อ การเจริญสติ เป็นลักษณะอย่างนี้ คำว่าภาษาธรรมภาษาโลกเป็นลักษณะอย่างนี้ ทำอย่างไรใจเขาของเราถึงจะตกกระแสธรรม ความหมายของการดำเนินชีวิต เป็นเรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของตัวเราที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ค่อยประคับประคองค่อยเรียนรู้ ไม่ใช่จะเอาตั้งแต่ทิฏฐิมานะเข้าห้ำหั่นกันกูดีมึงดีแล้วก็ฆ่ากันตีกันไม่ฆ่ากันไม่ตีกันมันก็จะตายอยู่แล้ว อยู่ดีมีความสุข กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่แต่คนโง่เท่านั้นแหละ คนฉลาดก็จะ แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ความอยากแม้แต่กิเลสแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ให้เกิดขึ้น มองเห็นเรื่องเล็กๆนั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กๆจะไปหาเอาตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆเราจัดการตั้งแต่ตัวเล็กๆกับตัวน้อยๆมันตัวใหญ่ๆมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องพยายามเอา ได้เท่าไหร่ก็เอา ยิ่งมาอยู่รวมกันหลายคนหลายท่านทั้งพระทั้งโยมทั้งชีทั้งเณร จะบอกไม่เชื่อฟังแล้วก็อีลุงตุงนังกูดีมึงดี มันดีเกินไปก็เลยทะเลาะเบาะแวงกันตีกัน หาจุดดีไม่เจอ เราต้องชนะตัวเรา เราก็จะชนะหมด มาลบกับกิเลสของเรา ทำภาระหน้าที่การงานของเราให้จบ จบภายในข้างนอกเราก็สร้างประโยชน์อย่างประโยชน์ให้เต็มเปี่ยม ที่เราพากันไปปลูกต้นชบาให้หลวงพ่อเสร็จแล้วหรือยังเมื่อวานเนี่ย คงจะเสร็จแล้วเนาะไม่เห็น นั่งเรือติดหินกาบ พากันช่วยกันติดหินกาบให้หน่อย จะได้เอาต้นชบามาลงให้เต็มแถวเต็มแนวจะได้เป็นสวนพระมหากษัตริย์ ให้ร่มเงา เราจะได้เอาต้นเสือโคร่งไปลงไปเลี้ยงต้นนางพญาเสือโคร่งออกดอกสวยงาม ทางสวนมะลิวันก็ต้นกระประพฤกษ์ออกดอกสวยงามหอมมากทีเดียวเดินไปตอนกลางคืนหอม สารพัดไม้หอม อีกปีสองปีนี่ก็ให้ร่มเงา ทุกคนมาก็มีความสุขเราอยู่ก็มีความสุขช่วยกันทำช่วยกันดูแล พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็มาสานต่อจะไม่ได้ลำบาก ไม่จากกันตอนเป็นก็ต้องได้จากกันตอนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์ของความเป็นจริงอ่ะจะได้พากันทำพิธีไถ่ชีวิตโคกันพากันไหว้พระกันเสียก่อน